ไม่แปลกใจที่ทำไมเวลาเขาออกมาเล่าเรื่องราวแบบบางทีเห็นรีวิวใน TikTok ใช่ไหมอุ้ยร้องไห้เลยเราก็งงมันซึ้งขนาดนั้นจริงไหมมันมีช็อตที่แบบว่า
อืม อืมอืม
เฮ้ยเกือบแล้วเหมือนกันน้องอาร์มเพราะว่ามันเป็นเศร้าหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยมีครบทุกรสการตายอ่ะมันก็ตายได้แค่ครั้งเดียวน้องอาร์ม
อืมอ่า อืม
แต่การที่เราจมปักอยู่กับคนรักจมปักอยู่กับอดีตจมปักอยู่กับคนรักวนเวียนวนเวียนจมปักอยู่กับเรื่องเก่าๆอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะฆ่าเราไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตาย
ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สะเทือนวงการภาพยนตร์ไทยมากนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนะครับที่ทำรายได้ 225 ล้านภายใน 11 วันนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยโหก็แห่ไปดูกันนะครับรอบภาพยนตร์เนี่ยมีถึงตีหนึ่งตีสองและที่สำคัญคือคนยังดูเต็มโรงพี่มุก
ค่ะ
ผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยยังไม่ได้ไปดูแต่ว่าพี่มุกไปดูมาแล้ว
อืม
หนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าผู้กำกับอย่างต้องเตธิติเนี่ยนะครับเขาไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะในตอนแรกแต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันออกมาเนี่ยมันเกินฝันมากเขาใช้คำนี้เลยเพราะว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกินในทีมก็ไม่มีใครคิดว่าจะสำเร็จได้มากมายขนาดนี้นะครับส่วนในภาพยนตร์นี้นะครับมันแฝงไปด้วยความหมายสำคัญในยะของภาพยนตร์ครับหลายคนที่ได้ดูแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาพูดคุยกันได้นะครับความหมายอะไรบ้างครับพี่มุกในภาพยนตร์ในฐานะที่พี่มุกเนี่ยได้ไปดูเรื่องนี้มาแล้วครับ
ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ ต้องบอกว่าความหมายเยอะมากคือแต่ละฉากแต่ละตอนน้องอาร์มบอกเลยว่ามันจะแฝงแง่คิดแฝงความหมายอะไรหลายๆอย่าง
อืม อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ต้องเตน่ะเขาออกมาเฉลยในเรื่อง เพราะบางคนอาจจะดูภาพรวมอย่างพี่เนี่ยดูภาพรวมก็ไม่ทันได้โฟกัสอะไรเล็กๆน้อยๆ
อืมอืมอืม อืม
แต่คนกำกับหนังเนี่ยเขาจะแฝงทุกๆอย่างไป ซึ่งตอนนี้เขาออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ของเขานะอันแรกนะพี่จะบอกเลยมันมีฉากหนึ่งน้องอาร์มในเรื่องนะคะ
อืม
เป็นเรื่องของตอนที่ ทางด้านของเซียงเนี่ยเขาแบบโอ้ดราม่ามากเลยบักเซียง
อืม บักเสียงใช่ไหมบักเสียงอืม
เขาร้องไห้เลยเขาคิดถึงใบข้าวคิดถึงแฟนเขาที่ตายไปนะ
อืม ก็คือคนที่เป็นผีในเรื่อง
ใช่ก็คือ ข้าวเขาร้องไห้เขากลับมาเหมือนแบบเพิ่งไปงานศพมาเขาเศร้าไงน้องอามเสร็จปุ๊บคุณยายเขาเนี่ยค่ะเป็นคุณยายเนี่ยก็คือแก่ๆละ
อืม อืมอืม อืม
มีการจี่ข้าวจี่หลอกนะคะความหมายของข้าวจี่บางคนก็มองอ้าวก็แค่ข้าวจี่ไงจี่ให้ธรรมดาแต่ความหมายเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณยายเนี่ยเขาแก่จนไม่รู้ความสุขพอดีของข้าวจี่แล้วนะคือเขาไม่รู้แล้วความสุขมันขนาดไหนแต่รู้แค่ว่าห่วงลูกห่วงหลานไม่รู้หรอกว่าหลานตัวเองจะทำผิดมาจะไปทำอะไรมาคือไม่รู้หรอกรู้แค่ว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยที่จะมอบให้
อืม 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 อืม
ดังนั้นเนี่ยแค่อยากกินข้าวจี่ธรรมดากับคนในครอบครัวที่มันธรรมดาแค่นี้มันก็ถือว่าเป็นมื้อพิเศษได้แล้วแค่นั้นเลยนี่คือความหมายของเขาต่อมาค่ะในเรื่องของลูกโป่งขาวลอยมันจะมีฉากหนึ่งน้องอามที่
อืมอืม อืมอืม
มันจะมีลูกโป่งสีขาวลอยขึ้นอยู่หลายๆคนก็สงสัยเรื่องลูกโป่งเนี่ยบอกว่าสงสัยมานานแล้วลูกโป่งเนี่ยคืออะไรเขาบอกว่าลูกโป่งเนี่ยหมายถึงการหลุดลอยการปลดปล่อยจากความสุขแล้วก็ความทุกข์ของคนที่ยังอยู่แล้วก็คนที่จากไปเป็นเรื่องราวที่แฝงในนั้น
อืมอืมอืม อืมก็คือการจากลาอืม
ใช่เป็นเกี่ยวกับการจากลาเหมือนกับความสุขมันหลุดลอยไปอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็บางคนก็บอกว่าในเรื่องของวงไฮโลงานศพมันจะมีฉากหนึ่งที่
อืม อืม
พ่อของเจิดเนี่ยเขาเสียก็มีการเล่นไฮโลอยู่ข้างโลงศพ
อืม อืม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 
แน่นอนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เคยเห็นอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
เขาบอกว่าความหมายเนี่ยแสดงถึงเส้นแบ่งระหว่างอารมณ์สนุกกับความเศร้าของเจิดกับวงไฮโลซึ่งคือเพื่อบอกว่าเป็นนัยยะว่าถ้าความตายเนี่ยมันไม่ได้เกิดคนที่เรารักนะเราก็ยังมีความสุขต่อไปได้โดยบางทีเนี่ยเราอาจจะลืมนึกถึงตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่อันนี้ก็คือเป็นความหมายแฝงในเรื่องราวที่เราเห็น
อืม อืม อืมอืมอืม
ต่อมาค่ะคือ4เนี่ยหลายคนอาจจะเห็นว่าเจิดคนนำโลงเลยก็คือเป็นลูกของสัปเหร่อใช่ไหมเจิดเนี่ย
อา
จะมีการทาเล็บจะมีสีดำสีขาวสีอะไรเงี้ยเจิดจะทาเล็บซึ่งความหมายของเขาเนี่ยเขาบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยสื่อถึงการแบ่งแยกชนชั้นทางสังคมพอมาอยู่บนตัวเจิดปุ๊บความหมายแฝงที่ว่าเจิดเนี่ยเขาจบกฎหมายนะ
อืม อืม
ก็ประกอบกับการทำศพใช่ไหมเราก็จะไม่ได้แบ่งแยกแล้วว่าใครเป็นใครทุกศพที่เราปฏิบัติเนี่ยเราทำด้วยความเท่าเทียมกันมันไม่มีการแบ่งแยกละอันนี้ก็เป็นความหมายของเขาอีกอันนึงค่ะต่อมาก็เป็นการส่อนขวัญแต่ทางภาคเหนือเขาเรียกช้อนขวัญหลายๆคนอาจจะเคยเห็นที่เอาอันนี้ไปช้อน
อืมอืม อา อืมอืม ซ่อมขวัญอืม
ส่อนขวัญพิธีทางความเชื่อของภาคอีสานเนี่ยเขาหมายถึงว่าการส่อนขวัญเนี่ยค่ะคือเหมือนใครเจ็บไข้ได้ป่วยทางใจหรือว่าประสบอุบัติเหตุก็ดีการเจ็บป่วยก็ดีเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อบุคคลใดที่เกิดเรื่องราวดังกล่าวนี้ขึ้นเนี่ยทำให้ขวัญหนีไปเหมือนขวัญตกอ่ะจิตตกอ่ะขวัญมันตกอยู่นั้นแล้วต้องเป็นการไปช้อนขวัญขึ้นมาเพื่อเป็นการนำขวัญและกำลังใจของคนคนนั้นกลับมาชาวอีสานมองก็มองว่าถ้าหากไม่ทำเนี่ยก็คืออาจจะทำให้คนที่ป่วยเนี่ยกลับคืนมาก็ได้เหมือนถึงว่า
อืมอืม อืม
อาการป่วยกลับคืนมาอันนี้ค่ะ
อืมก็คือเป็นความเชื่อของคนอีสานเขาเรียกขวัญกลับมาเออๆ
ใช่เป็นการเรียกขวัญกลับมาเพื่อให้อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรอย่างนี้นะขวัญตกลงไปประมาณนี้ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการ
อืม อืม
โยนกาลพฤกษ์แถวบ้านเราอาจจะไม่รู้ว่าไม่ชัวร์หรือเปล่านะคะอาจจะเรียกว่าการคล้ายๆโปรยทานอ่ะที่โปรยเหรียญอะไรแบบนี้ตามงานศพอาจจะเคยเห็นบ้างนะคะเขาบอกว่าการโยนกาลพฤกษ์เนี่ยในงานศพถือว่าเป็นการแสดงให้เห็นภาพว่าในลักษณะที่เหมือนมีคนกำลังแย่งยื้อเงินทองกันอย่างวุ่นวายอยู่คือศพเนี่ยเขาก็ตั้งอยู่ที่เดิม
อืมอืม อืม อืม อืม
ความหมายก็คือศพเนี่ยไม่ได้รู้สึกอยากได้เงินทองเหล่านั้นเลย
อืม
คือมันตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการมีชีวิตอยู่ก็ต้องดิ้นรนเพื่อหาเงินหาทองทรัพย์สินนั้นอีกอย่างหนึ่งการหว่านกระพฤกษ์นั่นก็คือหมายความว่าการโปรยทานเพื่อเป็นการสร้างกุศลบารมีครั้งสุดท้ายแก่คนที่ล่วงลับไปแล้วอันนี้ก็คือมีความหมายแฝงได้หลายอย่างเหมือนกัน
อืม อืมอืม
ต่อมาค่ะก็คือเป็นเรื่องของโบดำกลัดท้อง
อืม
โบดำจริงๆแล้วเนี่ยการโบดำกัดท้องเนี่ยคือเหมือนว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวอีสานเขาเชื่อว่าจะเป็นการป้องกันภูตผีปีศาจที่จะเอาลูกในท้องเด็กไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แค่โบดำสังเกตว่าคนท้องเขาจะมีการติดเข็มกลัดอยู่แล้ว
อืมอืม อืม เข็มกลัดกัดอยู่ที่ชุดคนท้องอืม
แต่ถูกพอติดเข็มกลัดปุ๊บเขาก็ต้องป้องกันผีป้องกันคนมาเอาไปแต่จริงๆแล้วอ่ะความหมายที่ไม่ใช่ความเชื่อนะเขาอาจจะแบบป้องกันว่าคนนี้ท้องอยู่นะเผื่อบางคนมากระแทกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดอันตรายกับแม่และเด็กได้อันนี้ก็เป็นความหมายของในส่วนที่เรียกได้ว่ามันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันค่ะมาต่อในส่วนของน้องอาร์มค่ะเป็นยังไงบ้างคะความเชื่อต่อไป
อืมอืม อืม อืม อาๆ อืม คือมันในภาพยนตร์เนี่ยมันมีอีกฉากหนึ่งคือฉากเป็นน้ำตกนะครับในโลกแห่งความฝันนะครับคือฉากจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นน้ำตกเนี่ยมันไหลสวนทางกันนะครับมันสื่อถึงธรรมชาติที่มีการเปลี่ยนแปลงและก็แตกต่างกันอยู่เสมอนะครับคนเราเนี่ยไม่อาจขัดขวางหรือว่าฝืนธรรมชาติได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
มันคือธรรมชาติของจริงที่เราต้องเจอเรียนรู้แล้วอยู่กับมันอันนี้คือสิ่งที่ทางผู้กำกับอย่างต้องเตเนี่ยเขาบอกนะครับ อีกพิธีกรรมหนึ่งในภาพยนตร์นะครับคือพิธีกรรมตัดสายแนนแล้วก็แบ่งเว้นคนเป็นคนตายนี่พิธีนี้เนี่ยทางด้านต้องเตเนี่ยเขาบอกว่าเขาหยิบเอาพิธีกรรมตัดผัวตัดเมียมาเล่าครับในมิติของความเชื่อเขาเชื่อกันว่าพิธีกรรมนี้เนี่ยจะทำให้คนที่ตายไปเนี่ยนะครับไม่มาเอาคนที่อยู่ตายไปด้วย
อืม อืม
เหมือนกับเป็นการตัดขาดความสัมพันธ์ตัดขาดความคิดถึงตัดขาดความห่วงใยความรู้สึกแต่ถ้าตอนทำคนที่ทำหันกลับไปดูเนี่ยจะทำให้ตัดทุกอย่างไม่ได้นี่เขาบอกเป็นบาดแผลจากความรักไม่อาจหายไปจากความทรงจำครับ
อืม อืม อืม
อีกวัตถุหนึ่งที่อยู่ในภาพยนตร์คือทุงครับเจ้าทุงเนี่ยเป็นเครื่องประกอบพิธีกรรมสำคัญของชาวอีสานนะครับ อยู่มาอย่างยาวนานแล้วครับเชื่อกันว่าสามารถใช้ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีนะครับสิ่งที่ร้ายอะไรเงี้ยที่มองไม่เห็นภูตผีปีศาจต่างๆที่จะมารบกวนในงานบุญหากเห็นทุงแขวนอยู่ห้อยอยู่เนี่ยก็จะหนีไปถอยออกไปพร้อมกันนี้ยังเป็นการบอกกล่าวนะครับการบวงสรวงกับเทพยดาต่างๆนะครับในพื้นที่เนี่ยว่าที่นี่เนี่ยมีการทำบุญนะมีพิธีสำคัญนะให้มาช่วยกันปกป้องคุ้มครองครับและยังสะท้อนความเชื่อหลายอย่างด้วยกันครับเช่นการเชื่อมโยงวิญญาณหลังความตายรวมถึงเป็นกุศโลบายหมายถึงสายใยนำสู่พระธรรมเป็นบุญกุศลนะครับเป็นการประดิษฐ์นะครับทุงให้เป็นแมงมุมถวายเป็นพุทธบูชา
ค่ะ
ให้ยึดเกาะสายใยนะครับสู่ภพ
อืม
แห่งพระศรีอริยเมตไตรหรือว่าสู่นิพพานนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งฉากสำคัญครับคือฉากโปรยข้าวตอกนี่ครับก็เป็นความเชื่ออีกหนึ่งความเชื่อของชาวอีสานนะครับโปรยข้าวตอกเนี่ยนะครับทางด้านคุณต้องเตผู้กำกับเนี่ยบอกว่าต้องการจะสื่อถึงคติธรรมที่ว่าคนตายนั้นรูปกับนามแตกจากกันเหมือนกับข้าวตอกที่แตก
อืม
แยกออกจากกันนี่สำหรับโปรยข้าวตอกนะครับ
อืม อืม
ส่วนพิธีอีกพิธีหนึ่งในภาพยนตร์ก็คือยายเนี่ยผูกแขนให้กับบักเซียงนะครับฉากนี้เนี่ยนะครับทางด้านผู้กำกับเนี่ยเขาบอกว่าชาวอีสานเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับการผูกฝ้ายใช้คำว่าผูกฝ้ายนะครับเป็นการรับขวัญให้เข้ามาในชีวิตครับให้ใช้ชีวิตเนี่ยเจอแต่สิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นความเชื่อหรือความเป็นจริงนะครับสุดท้ายถ้าทำแล้วสบายใจเนี่ยก็ทำ
อืม อืม
อย่างน้อยการที่เราทำมันก็เกิดจากความรักความห่วงใยความอบอุ่นของหัวใจเราเองนี่
อืม
อีกฉากหนึ่งฉากนี้ครับก็คือฉากการแขวนเสื้อสีแดงไว้หน้าบ้านนี่ฉากนี้ก็หลายคนอาจจะได้เห็นในภาพยนตร์อื่นๆนะครับก็คือเป็นความเชื่อของชาวอีสานนี่แหละครับการแขวนเสื้อแดงที่หน้าบ้านเนี่ยเป็นการป้องกันผีแม่ม่ายที่จะมาเอาชีวิตคนในบ้าน
อืม
และอีกความเชื่อคือป้องกันสิ่งอัปมงคลและผีต่างๆไม่ให้มารังควานคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นครับฉากนี้หลายคนสงสัยครับเมรุเผาศพที่มันมีหลากสีมากในภาพยนตร์เนี่ยนะครับคือเมรุหลากสีสันเนี่ยครับ
ใช่ อืม
ทางผู้กำกับต้องการจะตั้งคำถามว่าเพื่อจะสื่อถึงการช่วยคลายความโศกเศร้าของคนที่อยู่ในงานศพในการสูญเสียแต่พอถึงวาระสุดท้ายการเผาศพจริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยสีสันต่างๆของเมนเนี่ยจะสามารถช่วยปลอบประโลมอารมณ์โศกเศร้าของคนสูญเสียในงานได้จริงไหมเขาตั้งคำถามไว้ส่วนฉากสุดท้ายฉากหนึ่งครับที่แน่นอนว่าเปี่ยมไปหลายความหมายตีได้หลายความหมายคือฉากที่นกเนี่ยบินออกจากบ้านนะครับฉากนี้เนี่ยเขาบอกว่านกมันโบยบินออกจากที่อยู่อาศัยครับโบยบินออกจากความเป็นห่วงโบยบินออกจากการสูญเสียสิ่งอันเป็นที่รัก
อืม
อันนี้ตีความได้เยอะมากก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการลาจากก็ได้
ใช่
นี่ก็เป็นความหมายทั้งหมดนะครับผู้ชมครับที่ทางคุณต้องเตธิติผู้กำกับภาพยนตร์ที่ตอนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากสำหรับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อเนี่ยได้โพสต์ลงใน Facebook ไว้ครับ